การสวัสดีท่านอาจารย์และสวัสดีเพืเ่อนๆที่น่ารักทุกคนครับก็ผมนายสันติภาพแซ่จ่าวครับดิฉันนางสาวชมนนน้อยค่ะดิฉ <c oughs> ันนางสาวเจนมาทองวานดิฉันนางสาวเจนทิรามปิทอง <c oughs> วันนี้เราจะพาทุกคนไปเล่นเกมที่มีชื่อว่าว้อ่อนแอก็แพ้ไปอ่อนไหวอ่ะออนไหวอ่ะออนไหวอ่ะออนไหวอ่อนไหวสิงกลบก่อน 1 3 3 4 1ส3สและสนและ4 1 2เราจะให้ทุกคนนั่งเป็นวงกลมค่ะกาที่มีชื่อว่าอ่อนแอกับแพ้ไปใหมะมันจะมีค่าถ่ายในนี้ซึ่งคขาจะให้แต่ละกลุ่มภายในกลุ่มอจับฉลากกันก่อนว่าใครจะได้เล่นคนแรก วันที่สองวันที่สามไล่ไปเรื่อยนะสมมติว่าเขาเลือกคนแรกใช่ไหมเขาก็จะจับขึ้นมาแล้วคนที่สองก็เป็นคนตอบตอบให้ได้ภายใน30มสิบวิถ้าตอบไม่ได้ก็ออกไปจากกงเลยก็คือแพ้เลยหรือจะใช้ตัวเลือกก็ได้เราจะเลือกเลี่ยอย่างแรกก็คือการโยนคําถามใช้ได้แค่ครั้งเดียวโยนได้ใครก็ได้ใครในกลุ่มางนี่ตอบเธอ การตัดช้อย้เขาาจะมีใบหนว่าเองได้แล้วใช่ไหมมันจะมีใบสองสีก็คือใบโยนคำถามถ้าสมมุติว่าเองได้คำถามข้อนี้เราเองอ่ะคิดไม่ได้เองได้โยนคำถามคุณว่าปิดข้อนี้ได้ปิดนแปิดไม่ได้ปินก็บอกอ่ะโยนให้เกดข้อนั้นเกดจต้องมีคำตอบแล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นใบตัดช้อยใบตัวเรื่องมันมีสิ่นแล้วใช่ไหม แล้วมันแบบม right? right hey, um, ันเัาไม่ได้ใช่ไหมเองก็บอกว่าขอใช้ติดตัดตัวเลือกเขาก็จะตัดตัวนึงที่มันไม่ใช่ให้เหลือเองคิดสาปตัวเลือกใบตัดตัวเลือกจะมีอยู่สองใบแล้วก็ใบย้อนสติดจะมีคนละหนึ่งใบนะก็คือถ้าเกิดเองใช้แล้วก็คือเองจะไม่มีสิทธิ์ใช้อีกแต่เวลาใช้ให้ยกมือบอกพวกเรานะเราจะใช้ข้อไหนคำถามกับบัตรโ้นสติ์ครบทุกคนหรือยัง หึงกันหรือยังยค่ออหน่าอาจบแลนแล้วใช่ไหมคนที่1่อะจะจับคำถามมาแล้วก็ถามคนที่2อคนที่2ก็ถามคนที่3ไปเรื่อยๆโอเคไหมแล้วคนที่เป็นคนตอบอะมีเวลาคิดทั้งหมด30วินาทีถ้าคิดไม่ทันก็คือออกจากเกมทันทีอันนี้คืออันนี้คือตัดชอยตัดอนนี้เกิดจาก อะไมอกได้ีจับไปลจัจับแต่ถอบไม่ได้ก็ได้ออกตอบนเล่นโยนโยนโยนจับาให้โยนโนโยนปาโยนาย้ัอนอไกอกไปแลอ้วอไป้วโยนไม่ครบไจไปจับไป้จับไปจไ้ัไ้ไไอไ เอ็งรู้ไหมเอ็งจะโยนให้ใครโยนให้กวางหวายโยนให้กวางหวายโยนโยนให้กวางหวายไม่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 ไ้่ไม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 ่้ม่ไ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 ย่ไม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 ่ยม่นม่ไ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 ม

ของขู่นของขู่มากับดวงบอบบี้บอบบ้บอบี้บอบและกลุ่มพวกเราพอจบเกมตอนแอรก็แพ้ไปเจอกันสั